เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ค่ะ ร้อยตำรวจเอกเปรมเตรียมตัว รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และมูลนิธิส่งเสริมธรรมเข้าตรวจสอบเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ บริเวณจุดกลับรถบ้านหนองแกถนนอุดรสกล ฝั่งขาออกตัวเมืองอุดรธานีมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีเทาทะเบียนผอพึ่งบอใบไม้เจ็ดหกสองอุดรธานีด้านหน้าได้รับความเสียหายห่างไป สิบ เมตร พบศพของนายมิตรชัยสุวรรณสิงห์อายุ ห้าสิบสาม ปี ชาวบ้านหนองบ่อ อำเภอหนองหาน นอนเสียชีวิตอยู่ริมถนน สภาพศพคอหักห่างไปราว ยี่สิบ เมตร พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายสีน้ำเงินดำ ทะเบียน หนึ่งกไก่นเนหกเก้าแปดหก สกลนคร ส่วนคนขับรถยนต์คือนายวาริศอายุ สามสิบห้า ปี ชาวตำบลบ้านยา อำเภอหนองหาน ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยความตกใจซึ่งนายวาริศให้การว่าขณะที่ตนนั้นกำลังขับรถยนต์กลับบ้าน เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุค่ะ ซึ่งเป็นเนินลับตา และเป็นจุดกลับรถ ผู้ตายได้ขับรถจักรยานยนต์ข้ามมาฝั่งจุดกลับรถ โดยไม่หันมามองว่ามีรถขับสวนมาหรือไม่ ซึ่งตนนั้นได้เหยียบเบรกจนเสียงดังและพยายามหักหลบ แต่ก็ไม่พ้น ทำให้ชนข้างรถจักรยานยนต์ของผู้ตายอย่างจัง ด้านนางวัชราอายุ สี่สิบสอง ปีภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าว่าอยู่กินกับผู้ตายมาเกือบ เจ็ด ปี เช้าวันนี้สามีขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อไปทำงานที่โรงงานแยกขยะบ้านดอนผู้ตำบลหนองนาคำ และทุกวันสามีจะมากลับรถเพื่อเป็นทางลัดไปโรงงาน เมื่อคืนยังอยู่ด้วยกันก็ไม่มีลางสังหรณ์บอกเหตุร้ายล่วงหน้า เมื่อเช้ายังนึ่งข้าวให้สามีไปกินมื้อเที่ยงก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์มาบอกว่าสามีถูกรถชนเสียชีวิตแล้ว